ก็ต้องยอมรับว่า
อา
ที่บ้านมีปัญหาจริงๆ
อืม
มันปัญหาจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง
เรื่องราว ที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรพิม
คือวันนี้พิมต้องขอโทษพี่ๆทุกคนจริงๆที่พิมอาจจะลง
อืม
detail ไม่ได้เยอะเนื่องจากว่า
เยอะอะฮะ
มันเป็นเรื่องครอบครัวของพิมจริงๆซึ่ง จริงๆพิมอยากที่จะเคลียร์ภายในบ้าน
อะฮะ
ของพิมให้ดีที่สุด
อืม
อย่างตอนแรก
พิมรู้ก่อนล่วงหน้าไหมว่าแม่เขาจะโพสต์อย่างแบบนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ค่ะ
อา
คือจริงๆ เราก็มันก็จะมีการโพสต์แบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงมัน
เห็นโพสต์ครั้งแรกรู้สึกยังไงพิมตอนที่เราเห็นโพสต์ครั้งแรกเลยที่แบบ
อย่าง
เสียใจ
เสียใจอืม
หลังจากที่มันมีโพสต์มีอะไรออกมาได้คุยกับแม่บ้างหรือยัง
ยังไม่มี แต่ว่า พิมกับน้องแล้วก็ป๊าก็ หาทางออก
อืม
อย่างพิมพ์ตอนนี้สภาพจิตใจคือแย่มากๆ
ก็ต้องบอกตรงๆว่า มันยากมากสำหรับพิม
อืม พิมเอาจริงๆปกติความสัมพันธ์ของเราในครอบครัวระหว่างเรากับแม่มันเป็นความสัมพันธ์ของแม่ลูกปกติไหมที่ว่าอาจจะมีขัดแย้งกันบ้างไม่พูดไม่ถูกกันบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นครอบครัวปกติเหมือนทั่วๆไปเหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้วใช่ไหม
จริงๆสำหรับพิมอะพิมมองว่าครอบครัวพิมก็เป็นครอบครัวปกติครอบครัวหนึ่งที่ เราก็ใช้ชีวิตกันปกติเลยเราก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขกันมาตลอดตั้งแต่เด็กคือป๊าป๊ามาม่าก็เลี้ยงดูพิมอย่างดีแล้วก็
อืม
พิมก็เป็นลูกที่ได้รับความรักอย่างเต็มที่
อืม
มาตั้งแต่เด็ก
อืม
ค่ะ
แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากปัญหาอะไรกันแน่พิมพ์ที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างมุมมองของเรากับแม่อะไรอย่างเงี้ย พิมพ์
มันก็
พิมพ์ว่ามันเป็นการสื่อสารที่เข้าใจไม่ตรงกันไหม
เออสื่อสาร
แบบท่านอาจจะคิดไปอย่างหนึ่งแต่เราอาจจะทำอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยมันแบบไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ย
ก็ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละค่ะคือพิมค่อนข้างที่จะมั่นใจในทุกอย่างที่พิมพูดและทุกอย่างที่เราทำเพราะพิมมั่นใจว่า
อืม อืม อืม
พิมเองก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ในฐานะลูกคนหนึ่ง
อา
อยาก คุณอยากจะบอกอะไรกับแม่ในวันนี้ไหมที่แบบ เรายังไม่ได้ทำเรายังไม่ได้คุยยังไม่ได้พูดคุยกันอะในวันนี้อยากจะบอกอะไร
ก็ พิมเคารพการตัดสินใจของแม่ค่ะ
อืม
แล้วก็อยาก ขอร้องทุกๆคนที่ดูอยู่อย่า คือหนูเห็นคอมเมนต์บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากขอร้องว่าอย่าไปว่าอะไรเขาเลย ค่ะคือ
พิมอย่าง
ตัวพิมพ์คุยกับแม่ล่าสุดเมื่อไหร่คะ
จริงๆพิมไม่ได้คุยกับแม่มาสักพักแล้ว
อืม
คือ ทั้งพิมทั้งน้องทั้งป๊าก็ยังไม่ได้มีใครได้คุยกับแม่
ไม่ได้คุยกับ
อืม อืม
อย่าง
คือว่า
เรื่องที่คุณแม่เขาพูดถึงเรื่อง แฟชั่นนี่เนาะพิม
อืม
ได้ไหมลูก
พิมพูดได้แค่ว่า
ทั้งพี่ทั้งน้องอะไรทุกอย่าง
พิมไม่มีความจำเป็นที่ต้องโกหกอะไรเลยอะค่ะ
อืม
พิมพูดไปพิมก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
อย่าง
พิมก็แค่เล่าประสบการณ์ชีวิตอันหนึ่ง ซึ่งพิมมองว่ามันอาจจะเป็น ประโยชน์ต่อใครหลายๆคนได้แค่นั้นเอง
พิมแต่ว่ามันก็มีบางประโยคของคุณแม่ที่มันมีการพูดถึงเรื่องว่าเกี่ยวกับงานแต่งอะไรเงี้ยเออหลายคนก็สงสัยงงว่าแบบเอ๊ะอ้าวแล้ว
งานแต่งเนี่ย มันคือเรื่อง
มัน
เกี่ยวอะไร
เดียวกัน
มันมายังไงมันใช่เรื่องเดียวกันไหม
อะไรเงี้ย
คือในส่วนของเรื่องงานแต่งอะค่ะจริงๆน้องสาวคนกลางของพิมกำลังจะมีงานแต่งเร็วๆนี้แต่ว่าเรื่องเนี้ยพิมขอโทษจริงๆที่พิมขอไม่พูดถึง
อ๋อ
detail เพราะว่า
อาได้ๆๆ
มันเกี่ยวกับน้องสาวพิมที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการเลยอะไรเงี้ยไม่อยากเอาเขาเข้ามา
อะฮะ เออ
อยู่ด้วยในเรื่องนี้
ในวันนี้เราเป็นห่วง อะไรยังไงกับเขาบ้าง ในวันนี้
เป็นห่วงความรู้สึกทุกคนในบ้านเลยค่ะ ใช่พิมมั่นใจว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ดีกับใครเลย
ที่ อืม
มัน คือวันเนี้ยมันสักวันหนึ่งข่าวนี้มันก็จะหายไป
อาๆแต่วัน
แต่มันจะอยู่ในใจพิมกับน้องไปตลอดชีวิตอะ
ตอน
พิมก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากให้มันอยู่เลย
อืม แต่ตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังงงว่า สรุปแล้วจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาพิมจะบอกอะไรคร่าวๆได้ไหมว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว
มันเกิดประมาณช่วงไหนปลายปีที่แล้วหรือว่าต้นปีอะไรเงี้ยพิมหรือว่ามันเป็นมันสักพักแล้ว
ตรงไหน
คือพิมพูดได้แค่ว่าครอบครัวทุกครอบครัวค่ะมันก็ มีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
พูดก่อน
ทุกครอบครัวพิมเชื่อว่าที่ พี่ทุกคน
อืม
มันต้องมี การไม่เข้าใจบ้างเป็นบางทีอยู่แล้ว
อา อะฮะ
ใช่พิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อา
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มีอะไรที่มันใหญ่เลยพิมก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้เหมือนกัน
แล้วตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่กับเรา
ก็ตอนนี้
พิมพ์กับปัญหาความไม่เข้าใจในครอบในกับระหว่างแม่เกิดขึ้นบ่อยไหม
อย่างที่บอกไว้ค่ะคือครอบครัวทุกครอบครัว
อืม
มันมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะคือมันจะมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่สุดท้ายเราจะหาทางออกร่วมกันได้เสมอ
อืมอืม ปกติเวลาเกิดเรื่องไม่เข้าใจกันกับเคสก่อนหน้านี้เรามีวิธีการที่จะพูดทำยังไงให้เข้าใจให้มองเห็นในมุมเดียวตรงกันนะ
พูดคุยกันไหม
พิมก็ทำเต็มที่ในฐานะลูกพิมกับน้องดีกว่าค่ะเราสามคนทำเต็มที่ในฐานะลูกเลย
อ่า รู้
พ่อได้เป็นกาว
เรื่องนี้ไหมลูก
จะ
จริงๆป๊าป๊าเป็นคนที่พิมห่วงมากที่สุดในตอนนี้
คือ จะมีใครมาเป็นกาวใจให้ไหมพิม
พิมว่ามันต้องมีทางออกค่ะพิมกับป๊าป๊ากับน้อง หาทางกันอยู่
พิมพ์อย่างนะ
สำหรับตัวพิมถ้าเป็นไปได้ใจของเราอยากให้เรื่องนี้มันคลี่คลาย
ใครยังไงบ้างลูก
เป็นแบบไหน
ไม่มีใครอยากมีปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วค่ะพิมอยากให้มันคลี่คลายอยู่แล้ว
อืม อืม
พิมอยากให้ พิมอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อืม
อย่างนะวันนี้ตอนเนี้ยเราพอจะเห็นแสงสว่างทางปลายอุโมงค์ไหมว่ามันจะมีทางออกทางไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายอะไรเงี้ยเราพอจะเห็นทางนั้นไหม
อืม
พิมกับที่บ้านหาทางออกกันอยู่ค่ะ
อืม
พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะตอนนี้พิมต้องขอโทษทุกๆคนจริงๆที่เรื่องนี้มันไปกระทบจิตใจหลายๆคน
อืม
ค่ะ
อืม
ที่ทำให้หลายๆคนที่ได้อ่านรู้สึกไม่สบายใจขอโทษด้วยจริงๆ
อืม สุดท้ายแล้วพิมพ์อาจมีอะไรจะพูดกับคนที่แบบเป็นห่วงทั้งสภาพจิตใจของทั้งของพิมพ์ทั้งกับของแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณค่ะพิมได้รับกำลังใจเยอะมาก ขอบคุณจริงๆค่ะก็ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ คนที่รักเรา ส่งพลังมาให้เราเยอะมากจริงๆต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่างเลยแล้วก็ พิมหวังว่าพิมจะไม่ ต้องพูดเรื่องนี้
โอเคจ้ะโอเคครับโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพิมพ์ โอเคนะ
ให้
พิมพ์แป๊บนึงเดี๋ยว insert ก่อนพิมพ์